ชรบ้านแพงก็ได้โพสต์นะครับทาง เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ ว่าติดต่อได้ทางใดแน่ครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคเหนือเนาะ เชียงรายครับ ตอนนี้กำลังประสบอุทกภัยนะครับ หนักเลยครับเนาะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ นะครับ น้องก็อยากซอย อาจจะบ่มาก แต่ก็เป็นน้ำใจงามนะครับเนาะ ทางครอบครัวของอีหล่านะครับเนาะ ก็ได้ประกาศทางเฟซนะครับว่าติดต่อได้ทางใดแน่นะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นะครับ น้ำใจงามครับ เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายๆ เด้อครับ นักกีฬาแล้วก็ครอบครัวนะครับ พระเอกแม่น้อยนะครับ อีหล่าก็ได้โพสต์เฟซส่วนตัวนะครับว่า สามารถติดต่อได้ทางใดนะครับ สิร่วมซอยนะครับ เหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่แหละครับผม สิ่งที่อีหล่าเฮ็ดเป็นประจำนะครับ ก็คือ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ จัดไปครับ เข้าไปคอมเมนต์หลายๆ เลยครับ เข้าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวหลายๆ ครับผม นะครับ นะครับ ข่าวที่สองครับ ข่าวที่สอง มื้อเช้าก็จะไปเบิ่งนะครับ ทางเพจ ทางช่องนะครับ บ่าวโทนนะครับเนาะ บ่าวโทนหรือว่าช่องป้านางนะครับ ทีมงานหลังบ้านเนาะ นะครับ พระเอกนะครับ เปิดธุรกิจใหม่ด้วยครับ พระเอกนะครับ พระเอกเปิดธุรกิจใหม่นะครับ ทำบ้านน็อกดาวน์ครับ นะครับ โอ้ สวยนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะครับ นะครับ พระเอกเอาบ้านน็อกดาวน์มาลงนะครับ ลองเบิ่งนะครับ สวยนะครับ เบิ่ง ผู้ใดได้เบิ่งนะครับ คอมเมนต์มาครับ นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งนะครับ ในช่องบ่าวโทนมื้อเช้าครับ นะครับ นะครับ ช่องบ่าวโทนพะโลงนะครับ มีช่องป้านางพะโลงนะครับ ทีมงานหลังบ้านนะครับ ธุรกิจบ้านน็อกดาวน์ของครอบครัวอีหล่านะครับเนาะ พระเอกแม่น้อย น้องอิงนะครับ นะครับ เอามาลงแล้วครับ หลังแรกนะครับ สวยนะครับ บ้านน็อกดาวน์สะดวกสบาย กะทัดรัดนะครับ ผมว่าสวยนะครับ นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าต้องไปได้ดีครับเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าบ้านก็สวยนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะครับ กะทัดรัดดีนะครับ ทาสี โอ้ ออกมาสวยทุกอย่างครับ มื้อเช้ารถพ่อลุงนะครับ กลับมา เอามาส่งเลยครับ เอามาส่งถึงที่ครับ เอามาส่งบ้านของอีหล่าเนาะ ครับ ส่งเอาลงตรงร้านกาแฟหอมฝันนะครับเนาะ เป็นบ้านน็อกดาวน์แทนครับตรงนั้นครับ สวยครับ บ้านน็อกดาวน์ผู้ใดว่าสวยก็พิมพ์มาครับ พิมพ์มา เม้นมาครับ เม้นมานะครับ ผู้ใดว่าสวยเม้นมาครับ นะครับ นะครับ โอ้ มีแต่เรื่องดีๆ ครับ เช้านี้ครับ ทางบ้านหนองคูครับ มื้อนี้ครับ ครับ เรื่องบุญกฐินวันที่ 1 ก็พ่อเอกก็ลงมาแล้วเด้อพี่น้องนะ บุญกฐินวันที่ 1 ที่ 2 นะครับ นะครับ โอนผ่านบัญชีวัดหนองคูได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับเนาะ ในบุญกองบุญกฐินของอีหล่าเนาะ โอนผ่านบัญชีวัดหนองคูเลยนะครับ ผมลงไว้ในชุมชนอยู่ครับ นะครับ โอนผ่านได้ครับ ร่วมอนุโมทนาบุญนำครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ ปีที่ 2 ครับ พระเอกแม่น้อยน้องอิงจ้างตัวเองครับ จ้างสาวน้อยเพชรแพงคือเก่าครับ นะครับ บุญกฐินครับ เดือนวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ พี่น้องนะครับ อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับที่เราท่านที่ร่วมบุญนะครับเนาะ นะครับ พระเอกลงในเพจแล้วนะครับ เพจพ่อแววอิงแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ บุญกฐินใหญ่ครับผม วันที่ 1 ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ครับ นะครับ ใครจะร่วมบุญก็สามารถโอนผ่านบัญชีวัดหนองคูได้ครับพี่น้องครับ นะครับ แต่หลักๆ ก็คือนี่แหละครับ ข่าวล่าสุดเลยพี่น้อง อีหล่าก็สิร่วมช่วยเหลือเนาะครับ ทางภาคเหนือนะ นั่นก็คือจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่มีข่าวตอนนี้ครับ นะครับ ก็มีเหล่าศิลปินดาราไปช่วยเหลือหลายคนนะครับเนาะ นะครับ เลยฮู้ช่องทางการติดต่อก็ไปเม้นได้เด้อครับ ในเฟซอีหล่าครับ เฟซอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพงครับ ไปเม้นได้ครับ ในเฟซครับ ไปเม้นในเฟซอีหล่าได้เด้อครับ หลายๆ ครับ สถานที่ติดต่อหรือว่าบุคคลติดต่อที่จะร่วมช่วยเหลือครับเนาะ ไปเม้นบอกได้ครับผมนะครับ นะครับ อนุโมทนาบุญครับ โอ้ เฮงๆ ปังๆ ดังๆ ครับ นะครับ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ